ร้านอาหารคุ้มท่าช้าง เชิญสัมผัสบรรยากาศสบายๆสไตล์ริมคลองยามค่ำคืน นั่งฟังเพลงเก่าๆ เพราะๆ อาหารอร่อยและอาหารพื้นบ้านหลากหลายเมนู ร้านอาหารคุ้มท่าช้าง มีห้อง วี ไอ พี รับรองลูกค้าที่ต้องการแบบส่วนตัว เหมาะสำหรับพบปะสังสรรค์เป็นครอบครัวหรือหมู่คณะ ราคาเป็นกันเองเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทุกวัน คุ้มท่าช้าง อยู่ติดคลองวังวัว ใกล้ศาลปกครอง และอสมทนครศรีธรรมราช สำรองจองโต๊ะได้ที่ ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า ห้า หรือ ศูนย์ แปด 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 เจ็ด สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า โดยเสี่ยป้อม คุณณัฐิพงศ์ บุรพธานิน คุ้มท่าช้าง ร้านอาหารตาลคู่และรีสอร์ท รับบริการจัดเลี้ยงประชุมสัมมนา ห้องพักสะอาด บรรยากาศเงียบสงบ ดื่มด่ำกับธรรมชาติ อาหารสะอาดรสชาติอร่อย ตาลคู่รีสอร์ท ถนนเฉลิมพระเกียรติ ติดแยกวัดโบสถ์ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก สาม สาม เก้า แปด ห้า ตาลคู่รีสอร์ท บริหารงานโดย สจสุภาพขุนศรี
สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนกีฬาเมืองคอนครับ รายการกีฬาเมืองคอน ทางสถานีโทรทัศน์ ผ่านดาวเทียม ไอ พี เอ็ม จานส้มช่องโชว์ใต้มาพบกับท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยครับ ข่าวกีฬาเมืองคอน ประจำเสาร์อาทิตย์นี้ก็มีข่าวที่น่าสนใจนะครับท่านนายกจันเพ็ญ นายก สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอำนาจเจริญ กรรมการบริหารกองทุนพัฒนากีฬาชาติเยี่ยมผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดพัทลุงจังหวัดตรังและจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ และยังมีข่าวนายสุทินพรชัยสุรีประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจำนวนห้าสิบลัง พร้อมทั้งยารักษาโรคจำนวนสี่ลังโดยมอบให้ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วข่าวที่น่าสนใจอีกข่าวหนึ่งก็คือข่าวของ คู่มวยดูเดือด มวยไทยวิกเจ็ดสีนะครับได้แก่ไทยพรัญชัยกับสแกงามจิตเมืองนนท์นะครับซึ่งคู่นี้จะได้รับรางวัล เงินรางวัลทั้งสิ้นหนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับและข่าวสุดท้ายในวันนี้เป็นข่าวประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ร้านอาหารคุ้มท่าช้างอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมาเข้าในรายละเอียดของข่าวกันเลยนะครับ นายกจันเพ็ญประเสริฐศรีนายกสมาคม กีฬาแห่งจังหวัดอำนาจเจริญซึ่งเป็นกรรมการบริหารกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติเยี่ยมผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดพัทลุงจังหวัดตรังและจังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีท่านนายกจันเพ็ญประเสริฐศรีนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอำนาจเจริญ และกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติซึ่งเป็นผู้แทนที่มาจากการเลือกตั้งของนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ เลือกให้ท่านได้นั่งตำแหน่ง กรรมการบริหารกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติได้มาเยี่ยมให้กำลังใจมอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพัทลุง จังหวัดตรังและจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยได้มอบ ให้ผ่านนายกสมาคมกีฬา แห่งจังหวัดทั้งสามจังหวัด ก็คือจังหวัดพัทลุงได้แก่สจวิสิทธิ์การการจโนภาสนะครับเป็นนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดพัทลุงท่านวินัยทองรัตน์ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดตรัง และท่านมาโนชเสนพงศ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นผู้รับมอบซึ่งท่านได้สัมภาษณ์กับรายการกีฬามงคลด้วยครับ
วันนี้นะคะก็ได้เป็นตัวแทนของพวกเราชาวกีฬาทั่วประเทศนะคะจากสมาคมกีฬาทั่วประเทศซึ่งมีความห่วงใยนะคะใน ปัญหาน้ำท่วมนะคะของชาวใต้ก็เลยได้รวบรวมนะคะ เงินและก็สิ่งของนะคะมาช่วยในครั้งนี้ก็ดิฉันเองก็ได้มาอยู่สามจังหวัดนะคะก็จะมีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะซึ่งเป็นจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเยอะมากนะคะซึ่งมีนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชท่าน อดีตนายกอบจนะคะท่านมาโนชเสนพงศ์นะคะซึ่งเป็น ผู้ที่มีหัวใจนะคะ รักกีฬานะคะรักกีฬาแล้วก็เป็นผู้ที่มีหัวใจพัฒนานะคะพัฒนา จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งพี่น้องก็ได้รู้จักเป็นอดีนะคะมา ช่วยกันนะคะพัฒนากีฬาทั่วประเทศนะคะนอกจากมานครศรีธรรมราชแล้วนะคะดิฉันเองก็ได้ไปที่จังหวัดพัทลุงนะคะพัทลุงและจังหวัดตรังนะคะสามจังหวัดซึ่งได้รับผลกระทบเช่นกัน
ทั้งนี้นายกจันเพ็ญประเสริฐศรีนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอำนาจเจริญได้เป็นผู้แทนนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดทั่วประเทศมอบเงินให้สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชจำนวน สามหมื่น บาท เพื่อให้สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช ไปจัดซื้ออุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนในเขตจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมโดยจะพิจารณาให้กับโรงเรียนที่ อุปกรณ์กีฬาเกิดความเสียหายจากน้ำท่วมเป็นเบื้องต้น สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยท่านนายกมาโนชเสนพงศ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมกรรมการบริหารสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกจันเป็นประเสริฐศรีเป็นอย่างยิ่งที่มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนรวมทั้งนักกีฬาที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมในเขตภาคใต้ ต้องขอขอบคุณไว้เป็นอย่างสูงยิ่งด้วยครับ ข่าวต่อไปครับท่านผู้ชมครับ ท่าน สุทินพรชัยสุรีประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชมอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจำนวนห้าสิบลัง พร้อมทั้งยารักษาโรคจำนวนสี่ลังโดยมอบให้ท่านมาโนชเสนพงศ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อไปส่งมอบต่อให้กับผู้ประสบ พิบัติภัยน้ำท่วมในเขตอำเภอปากพนังนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยสิบ เวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับนายสุทินพรชัยสุรีประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชได้มอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจำนวนห้าสิบลังพร้อมทั้งยารักษาโรคจำนวนสี่ลังโดยได้มอบผ่าน มายังท่านนายกมาโนชเสนพงศ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชพันโทเวหาอรุณสวัสดิ์อุปนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อนำไปมอบต่อให้กับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอปากพนังที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมขังเป็นเวลานาน ทั้งนี้มูลนิธิสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยได้จัดส่งอาหารแห้งยารักษาโรค ผ่านประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชต่อจากนั้นประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ส่งมอบต่อให้กับหน่วยงานและองค์กรต่างๆในเขตจังหวัดนครศรีธรรมราชเช่นกองทัพที่กองทัพภาคที่สี่สมาคมกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อนำไปมอบต่อให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วม เรามาฟังการให้สัมภาษณ์ของท่านประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะที่เราจะได้มีโอกาสมามอบ สิ่งของเพื่อช่วยน้ำท่วมในจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยสิ่งของเนี่ยเราได้รับมอบมาจาก สภาใหญ่ที่กรุงเทพนะฮะโดยจากมูลนิธิ พัฒนาอุตสาหกรรมนะฮะซึ่งได้มอบมาให้หลายๆจังหวัดผมก็ขอให้ พี่น้องทุกคนที่ได้รับ อุทกภัยตอนนี้นะฮะ ก็ต้องใช้คำว่าสู้ๆและอดทนน้ำมาครั้งนี้ก็อีกไม่กี่วันก็คงไปนะครับสู้ๆอีกนิดนึงนี่เป็นสิ่งของเล็กๆน้อยๆที่เรามอบให้ครับผม
สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยท่านนายกมโนชเสนพงศ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชได้กล่าวขอบคุณ ท่านสุทินพรชัยสุรีประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งนับว่าเป็นองค์กรหนึ่งที่ห่วงใยพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ซึ่งคนไทยไม่เคยทอดทิ้งกันในยามที่ประสบปัญหาต้องขอขอบคุณท่านสุทินพรชัยสุรีประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยครับ
วันนี้ได้มอบสิ่งของจำเป็น ให้กับ ผู้ประสบภัยอุทกภัยในภาคใต้ ผมขอขอบคุณ พี่น้องทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการบริจาคสิ่งของผ่านสภาอุตสาหกรรมและวันนี้ได้รับมอบจากสภาอุตสาหกรรมเพื่อไปมอบให้กับพี่น้องที่ประสบปัญหาอุทกภัย โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังหลายอำเภอตอนนี้ที่ประสบภัยอยู่ ผมเองได้ทราบข่าวจากพี่น้องบอกว่าได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก แล้วก็เราจะนำสิ่งของนี้แหละครับไปแจกจ่ายให้ทั่วถึงให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย โดยให้เสร็จสิ้นภายใน สองถึงสาม วันนี้ครับเพราะฉะนั้นด้วยความห่วงใยของทุกภาคส่วน เราเองตั้งใจครับที่จะทำให้ดีที่สุดวันนี้ผมก็บอกกับท่านว่า ไม่ว่าสิ่งของที่บริจาคจากที่ไหนผมจะพยายาม นำไปให้กับพี่น้องให้ทั่วถึงกัน ด้วยความห่วงใยจากประธานสภาอุตสาหกรรมและก็นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ข่าวต่อไปครับท่านผู้ชมครับเป็นข่าวประกาศอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับคู่มวยดูเดือดช่องเจ็ดสีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ และมีรางวัลค่ายมวยยอดเยี่ยมและก็นักมวยยอดเยี่ยมด้วยครับประกาศอย่างเป็นทางการแล้วครับคู่มวยดูเดือดแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วิกเจ็ดสีนะครับก็คือได้แก่คู่ชก ระหว่างไทยพรัญชัยกับสแกงามจิตเมืองนนท์นะครับซึ่งชกกันเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อย ปอนด์ในวันนั้นนะครับตลอดการชกทั้งห้ายกครับท่านผู้ชมครับดูเดือดร้าวใจเหมาะสมกับการที่ได้รับรางวัลนะครับ ตั้งแต่ยกแรกจนยกสุดท้ายนะครับต่างฝ่ายต่างไม่ถอยนะครับ ไทยพรัญยกหนึ่งนะครับไทยพรัญชัยนะครับปล่อยหมัดตรงๆนะครับ เข้า ใบหน้าของสแกงามจิตเมืองนนท์นะครับแต่ว่าสแกงามจิตเมืองนนท์ก็กลับไม่แสดงอาการนะครับแลกหมัดแลกแข้งกันอย่างสนุกตั้งแต่ยกแรกนะครับ ขึ้นสู่ยกที่สองนะครับเป็นการต่อสู้ในวงในนะครับโดยทั้งคู่ใช้เข่าแบบยัดไส้นะครับพร้อมทั้งแลกศอกอย่างดูเดือด สแกงามจิตเมืองนนท์ฟันศอกเข้าแหงเข้าหางคิ้วซ้ายนะครับไทยพรัญชัยนะครับแตกตั้งแต่กลางยกที่สองซึ่งต่างฝ่ายต่างแลกศอกจนครบ ยกที่สองนะครับก็สร้างความดูเดือดขึ้นมาเป็นลำดับลำดับนะครับยกที่สามนะครับท่านที่จะชมในภาพนะครับต่างฝ่ายต่างแลกหมัดยัดไส้นะครับ พร้อมเข่ายัดไส้สลับหมัดสลับศอกขณะที่เลือดที่หางคิ้วซ้ายของไทยพรัญชัยไหลออกมาเป็นจำนวนมากนะครับยกที่สี่ครับเป็นยกที่ดูเดือดที่สุดนะครับก็ ใส่กันต่อครับใช้ทั้งเข่ายัดไส้สลับกับหมัดสลับกับแข้งนะครับซึ่งไทยพรัญชัยเตะได้สวยๆหลายครั้งในต้นยกนะครับแต่สแกงามจิตเมืองนนท์ก็แลกด้วยการโยนเข่านะครับดักแทงโยนเข่ากลางยกกรรมการสั่งเบรกนะครับให้กรรมการผู้ชี้ขาดเวทีเนี่ย ให้แพทย์สนามมาดูแผลแตกของไทยพรัญชัยนะครับซึ่งแพทย์สนามดูแล้วสั่งให้ชกต่อได้นะครับ ปลายยกนะครับไทยพรัญชัยวางแข้งสลับซ้ายขวานะครับจบยกสี่นะครับก็ยังไม่อองมองไม่ออกว่าฝ่ายไหนดีฝ่ากันนะครับ พอขึ้นมายกห้าครับท่านผู้ชมครับสแกงามจิตเมืองนนท์ครับบิดเหลี่ยมนะครับทำให้ไทยพรัญชัยล้มลงดูเหมือนว่าสแกงามเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ไทยพรัญชัยก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับโต้ทุกดอกนะครับปลายยกสแกงามจิตเมืองนนท์ทำได้ชัดเจนกว่านะครับครบห้ายกกรรมการชูมือให้สแกงามจิตเมืองนนท์ก็เป็นคู่มวยดูเดือด แห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของช่องเจ็ดสีนะครับหรือวิกเจ็ดสีที่มีท่านผู้ชมติดตามชมเป็นจำนวนมากครับ ส่วนนักมวยยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วิกเจ็ดสีก็ได้แก่สายฝนรัตนปานุนะครับแชมป์ปูนเสือตัวที่สิบหกหมาดๆจากจังหวัดยะลานะครับคว้ารางวัลนี้ไปครองนะครับสำหรับค่ายมวยยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วิกเจ็ดสีได้แก่ค่ายปอปีนภัทรนะครับของเสี่ยปุ๊นะครับคุณณัฐิพงษ์คำหงหัวหน้าค่ายหัวหน้าค่ายมวยนะครับเจ้าของธุรกิจเสื้อผ้าส่งออกซึ่งตั้งอยู่ที่ซอยกำนันแม้น ยี่สิบสี่ แขวงบางบอนนะครับมีนักมวยในสังกัดเช่นซุปเปอร์เจ๋งปอปีนภัทรนะครับพลังชัยปอปีนภัทรอินทรีทองปอปีนภัทรปลากัดปอปีนภัทรบัลลังก์เงินปอปีนภัทรนะครับซึ่งนักมวย ที่เอ่ยชื่อมาทั้งหมดก็เป็นนักมวยชั้นนำของในค่ายนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดี กับทั้งสามรางวัลของ ช่องเจ็ดสีนะครับทั้งนักมวยยอดเยี่ยมแห่งปีทั้งคู่มวยดูเดือดแห่งปีแล้วก็ค่ายมวยดีเด่นแห่งปีนะครับ สัปดาห์นี้ก็ท่านจะได้ชมในวันอาทิตย์ก็จะเป็นการประกาศแล้วก็มอบรางวัลอย่างเป็นทางการนะครับ ข่าวต่อมาครับท่านผู้ชมครับเป็นข่าวของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เพื่อแจ้งงบดุลและก็แจ้ง การรายละเอียดต่างๆให้ประธานชมรมกีฬาทุกชนิดกีฬาได้รับทราบนะครับตามที่การกีฬาแห่งประเทศไทยได้กำหนดให้สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดทั่วประเทศนะครับจัดประชุมใหญ่สามัญ ให้สิ้นสุดภายในเดือนมีนาคมของทุกปีนะครับซึ่งทางสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชได้กำหนดจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมทั้งจัดเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่ในเมื่อวันศุกร์ ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ ร้านอาหารคุ้มท่าช้างโดยมีสมาชิกแบ่งออกเป็นกรรมการบริหารสมาคมที่เข้าร่วมประชุมทั้งหมด สิบสี่ ท่าน และก็มีประธานชมรมกีฬาทั้งหมด สามสิบแปด ชมรมนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้จัดการประชุมเฉพาะกรรมการบริหารสมาคม กีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ โดยมีวาระการประชุมต่างๆนะครับ ดังนี้นะครับ ก็คือเรื่องที่หนึ่งการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบห้า คัดเลือกภาคสี่ ที่จังหวัดพังงา ซึ่งจะมีพิธีเปิดวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นะครับ เรื่องที่สอง นโยบายด้านการกีฬาของประธานคณะกรรมการกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็คือเป็นนโยบายของท่าน จำเริญทิพยพงธาดานะครับ ซึ่งเป็นท่านเป็นประธานคณะกรรมการกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชประกาศนโยบายนะครับ หก ข้อเพื่อให้ หน่วยงานและองค์กรต่างๆปฏิบัติตามนะครับ เรื่องที่สามครับคือเรื่องของการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ ซึ่งจะเป็นเวลาถัดไปคือ สิบสี่จุดสามศูนย์ น.นะครับ เรื่องที่สี่เป็นการประชุมชี้แจงพระราชบัญญัติส่งเสริมมาตรฐานผู้ฝึกสอนกีฬาและผู้ตัดสินกีฬานะครับ เรื่องที่ห้าการประชุมสัมมนาผู้บริหารสมาคมแห่งจังหวัดชั้นสูงทั่วประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งจะเริ่มประชุมวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ณ จังหวัดอุดรธานีครับ แล้วก็เรื่องที่หก เรื่องการเข้าร่วมการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ การทบทวนแผนยุทธศาสตร์ของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช และการประชุมผู้บริหารสมาคมกีฬาแห่งจังหวัด ภาคใต้นะครับ ก็ที่จังหวัดระนองนะครับ ประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เรื่องที่เจ็ด การเปลี่ยนแปลงรายชื่อกรรมการบริหารชมรมกีฬาฟุตบอลนะครับ ซึ่ง ชมรมฟุตบอลก็สั่งเปลี่ยนเลขานุการชมรมกีฬาฟุตบอลนะครับ เรื่องที่แปด คือการแต่งตั้งที่ปรึกษาสมาคม กีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งมีหกท่านนะครับ ก็มีเพิ่มมาจากรอบที่แล้วนะครับ เรื่องที่เก้า คือการการได้รับเงินบริจาคจากสมาพันธ์สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ในเรื่องช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับจำนวนเงิน สามหมื่น บาท เรื่องที่สิบ คือสรุปยอดเงินอุดหนุนชมรมกีฬาสังกัดสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เรื่องที่สิบเอ็ด สรุปยอดเงินอุดหนุนจากการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ เพื่อใช้ค่าใช้จ่ายในการส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบสาม ชุมพรระนองเกม ซึ่งจะเริ่มวันที่ สิบหก มีนาคมถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ แข่งที่จังหวัดชุมพรและจังหวัดระนองนะครับ เรื่องสุดท้ายคือเรื่องสรุปยอดเงินคงเหลือของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นี่ก็คือเรื่องที่กรรมการบริหารสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชประชุมไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็มีเรื่องเพื่อเสนอพิจารณาก็คือเรื่องการฝึกซ้อม และเตรียมทีมก่อนเข้าแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสาม ที่จังหวัดชุมพรและจังหวัดระนองนะครับ ก็และเรื่องพิจารณาอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการพิจารณาบุคบุคลากรเข้ารับการพัฒนานะครับกีฬาระดับนานาชาติณต่างประเทศนะครับ ซึ่งสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชเราก็ได้เสนอ ให้พันโทเวหาอรุณสวัสดิ์อุปนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเข้าชื่อเพื่อเสนอชื่อเพื่อการ พิจารณาของการกีฬาแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งว่าจะได้รับการพิจารณาหรือไม่นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของการประชุม กรรมการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชประจำเดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ต่อมาเวลาเดียวกันวันเดียวกันนะครับ เวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ซึ่งมีสมาชิกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมทั้งตัวแทนจากการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน โดยมีระเบียบวาระการประชุมก็คือเรื่องที่ แจ้งให้ที่ประชุมทราบนะครับ ก็คือเรื่องเสนอแผนโครงการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในการพัฒนากีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เรื่องที่สองคือสรุปรายงานผลปฏิบัติงานของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชในปีที่ผ่านมา ก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับ ที่เสนอเรื่องให้ที่ประชุมทราบนะครับ ก็คือรายงานบัญชีรายรับรายจ่ายและบัญชีงบดุลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ซึ่งเรื่องที่ประชุมทั้งสามเรื่องนี้เราประชุม มีทั้งกรรมการบริหารสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช รวมกับประธานชมรมกีฬา ทุกชนิดกีฬาทั้ง สามสิบแปด ชนิดกีฬานะครับ เหตุที่มีการประชุม ปีนี้ตั้งแต่ต้นปี โดยปกติแล้วการประชุมสามัญประจำปีเราจะประชุมประมาณเดือนมีนาหรือเมษาหรือพฤษภานะครับ แต่ปีนี้ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยและก็สมาพันธ์สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดทั่วประเทศได้ แนะแนวทางว่า สมาคมกีฬาแต่ละจังหวัด ต้องจัดการประชุมให้เร็วเพื่อที่จะสรุปผลยอด รายรับรายจ่ายและบัญชีงบดุลเพื่อแจ้งให้กกทได้รับทราบ และสิ่งที่ตามมาก็คือการที่จะสมาคมกีฬาต่างๆได้รับงบประมาณในการพัฒนากีฬาจังหวัดนั้นๆเร็วขึ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดี อีกก้าวหนึ่งนะครับ เรื่องการพัฒนากีฬาอีกก้าวหนึ่งของ การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งการประชุมวันนั้นก็มีทั้งนอกจากกรรมการบริหารสมาคมกีฬาแล้ว มีประธานชมรมกีฬาแล้ว ยังมีผู้อำนวยการการกีฬาสำนักงาน จังหวัดนครศรีธรรมราช คือท่านอรรถพรขาวล้วนได้ร่วมเข้าประชุมซึ่งเป็นตัวแทนของกกทเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยนะครับ ฝากถึงพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยนะครับ น้ำท่วม ขังนะครับ หรือว่ารอบนี้น้ำท่วมมาอีกครั้งหนึ่ง บางบางที่บางพื้นที่ก็เป็นครั้งที่ห้า บางบางพื้นที่ครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับ สำหรับที่อำเภอชะอวดนะครับ ทางโรงเรียนวัดเก่าท่ายนะครับ อยู่ตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลควนหงอำเภอชะอวดก็ครั้งนี้น้ำท่วมมาเป็นครั้งที่เจ็ดนะครับ มากที่สุดนะ เพราะว่าเป็นเมืองต้นน้ำ น้ำป่าจะไหลหลากผ่านมาทาง ริมคลองด้านหลังของโรงเรียนนะครับ วัดคงคารามนะครับ ซึ่งเป็นที่ ราบลุ่มที่หนึ่งครับทำให้เกิดน้ำท่วมขังเป็นจำนวนมากนะฮะแล้วก็ต้อง ขอส่งกำลังใจให้กับลูกๆเยาวชนนะครับนักกีฬานะครับผู้ปกครองประชาชนนะครับให้ต่อสู้อุปสรรค กับน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับขอให้ทุกคนได้มีความอดทนแล้วก็ สิ่งที่ดีที่สุดคือการช่วยเหลือเผื่อแผ่และก็การ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันจะเป็นสิ่งดีที่สุดนะครับถ้าหากว่าทุกท่าน ให้กำลังใจกันแล้วสิ่งต่างๆนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับก็จะดีขึ้นสังคมเราก็จะน่าอยู่นะครับผมได้สังเกตเห็นทางบางทีก็มีทางไลน์ทาง เฟซบุ๊ก บ้างนะครับก็มีการตำหนิกันบ้างการว่ากล่าวกันบ้างนะครับซึ่งผมมองแล้วว่าเป็นเรื่องที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในสังคมบ้านเรานะครับโดยเฉพาะเมืองสิบสองนักษัตริย์ เมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นเมืองที่เมืองนักปราชญ์อยู่แล้วนะครับเมืองพลคนที่มีความรู้เป็นเมืองศูนย์กลางของการปกครองตั้งแต่ก่อนมานะครับก็ ขอให้ทุกท่านนะครับช่วยกันให้กำลังใจส่งกำลังใจแล้วก็ให้แรงเชียร์สิ่งใครสิ่งไหนที่ทำดีแล้วก็ช่วยช่วย ส่งเสริมกันต่อไปนะครับอาจจะสั่งทำให้สังคมและประเทศชาติเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับ ช่วงเบรกที่สองของรายการครับท่านผู้ชมครับเราจะ นำท่านผู้ชมไป รู้จักกับรายการกีฬาเด่นของคนคอนซึ่งเป็นสกู๊ปพิเศษ ในสัปดาห์นี้นะครับเราได้แนะนำให้ท่านได้รู้จักกับ องค์การบริหารส่วนตำบลสามตำบลซึ่งจัดการแข่งขันกีฬา เยาวชนนะครับสามตำบลปฐมลีกครับนะครับมีทั้งฟุตบอลมีทั้งฟุตซอลนะครับแล้วก็มีเรื่องราวของข่าว ท่าน จำเริญทิพยพงษ์ธาดานะครับลงพื้นที่สำรวจความเสียหายที่อำเภอนพิตำนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นพื้นที่ที่ เสียหายมากพอสมควรเพราะว่ามีดินสไลด์นะครับคอสะพานขาดแล้วก็เป็นพื้นที่ที่อยู่โซนภูเขานะครับมีพื้นที่ไร่นานะครับพื้นที่สวน ทุเรียนนะครับเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมได้ชมกับช่วงที่สองของรายการครับพักสักครู่เดียวครับ
กลุ่มประชาธิปัตย์สร้างสรรค์ มุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชน ผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกท่านก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้จงได้ เราจะไม่ทอดทิ้งกันพร้อมช่วยเหลือ และเป็นกำลังใจ ให้กันและกันตลอดไป
น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลคลอสายชน
ร้านอาหารคุ้มท่าช้าง เชิญสัมผัสบรรยากาศสบายๆสไตล์ริมคลองยามค่ำคืน นั่งฟังเพลงเก่าๆ เพราะๆ อาหารอร่อยและอาหารพื้นบ้านหลากหลายเมนู ร้านอาหารคุ้มท่าช้าง มีห้อง วี ไอ พี รับรองลูกค้าที่ต้องการแบบส่วนตัว เหมาะสำหรับพบปะสังสรรค์เป็นครอบครัวหรือหมู่คณะ ราคาเป็นกันเองเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทุกวัน คุ้มท่าช้าง อยู่ติดคลองวังวัว ใกล้ศาลปกครอง และอสมทนครศรีธรรมราช สำรองจองโต๊ะได้ที่ ศูนย์ เจ็ดห้า สามเจ็ดแปด หนึ่งห้าห้า หรือ ศูนย์แปดแปด แปดเจ็ดสาม สองหนึ่งหนึ่งเก้า โดยเสี่ยป้อมคุณณัฐิพงศ์บุรพธานิน คุ้มท่าช้าง